ตัวเอง
นี่ครับผม
โตต้านะจ๊ะย้ำเฉพาะโตต้านะที่รักนะ
ครับผม
รถสีอะไรก็ตามกรต้องสีนี้เท่านั้น
ครับผม
ถ้ากรสีตัวรถปิดฝาโปรงถอยหลังกลับบ้านเลย
ถอยหลังเลยพี่นะ
กรต้องสี
สีนี้เท่านั้นนี่ฮะ
อ่ะดูนิ้วสะอาดไหม
สะอาดครับ
มา
อ่าเห็นไหมฮะ
มีฝุ่น
มีฝุ่นแน่นอน
ไปต่อ
ไปต่อครับผม
ผ้าพี่ โอ้นักกล้วยนี่ก็อืมมาไม่ใกล้
นี่ มา
อ่ะฝาโปรงต้องมีคำว่า
toyota ครับผม
ไม่มีกลับบ้าน
ถอยหลัง นี่ น็อตต้องห้ามถอดแบบนี้
นะถ้าถอด
เรียบร้อยฮะ นี่ฮะ
น้ำมันต้องใสอย่างนี้ผมบอกน้ำมันเบรกต้องเหลืองใสแบบนี้นะ
ต้องใส่นะ
ถ้าไม่ใสนะเลิก
ถ้า เลิกคุยนะ
น้ำมันน้ำต้องสีนี้เท่านั้นนะถ้าสีแบบสีน้ำเปล่านะ
ต้องสีนี้ ไม่ได้
พอ
ข้างเครื่องต้องแบบสวยแบบนี้
ซื้อที่ไหนก็ได้แต่สภาพแบบเนี้ย
ครับผม